สวัสดีครับนักเรียนพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม.6 นะครับเรากำลังศึกษากันในเรื่องการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลนะครับและในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับการหาตำแหน่งที่และค่าของเดไซน์ของข้อมูลนะครับที่มีการแจกแจงความถี่แบบเป็นอันธภาคชั้นครับถ้านักเรียนมีการทบทวนนะครับแนวคิดเกี่ยวกับการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่ไม่ว่าจะเป็นของ quartile decile หรือ percentile นะครับก็จะมีแนวคิดที่คล้ายกันนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนแค่สูตรในการคำนวณตำแหน่งที่เท่านั้นเองถูกต้องไหมครับเรามาทบทวนขั้นตอนในการหาค่าแล้วก็หาตำแหน่งที่ที่เราต้องการกันก่อนนะครับ1ครับเราจะสร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมถูกต้องไหมครับ ขั้นที่2เราก็จะไปหาตำแหน่งที่ของ quartile decile หรือ percentile ที่เราสนใจอยู่นะครับโดยใช้สูตรต่อไปนี้ นะครับสำหรับ quartile นะครับก็จะเป็น r คูณกับ n ส่วนด้วย4นะครับ decile ก็จะเป็น r คูณกับ n ส่วนด้วย10นะครับเพราะว่าแบ่ง10ส่วนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น percentile ก็จะเป็น r คูณกับ n ส่วนด้วย100นะครับสูตรนี้นักเรียนก็มีความคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะวันนี้เราจะมาลงลึกที่ decile นะครับตำแหน่งที่ของเขาก็คือ r คูณกับ n แล้วส่วนด้วย10นะครับ จากนั้นครับเมื่อได้ตำแหน่งที่มาแล้วครับเราก็จะนำตำแหน่งที่ที่ได้ครับ ไปพิจารณานะครับว่าอยู่ในอันธภาคชั้นใดของตารางแจกแจงความถี่นะครับแล้วก็จะอ่านค่าต่างๆจากอันธภาคชั้นนั้นมาใช้นะครับ ก็จะนำมาสู่ขั้นตอนที่4ครับคำนวณหาค่า quartile decile หรือ percentile ที่เราต้องการนะครับก็ใช้สูตรตามเดิมนะครับนักเรียน จะเห็นว่าวันนี้นะครับเราจะไปโฟกัสที่สูตร decile ที่ r นะครับซึ่งเราจะคำนวณได้จาก L บวกด้วย I ส่วน F นะครับคูณอยู่กับในวงเล็บ R คูณ N ส่วนด้วย10ลบกับ FL ครับ ถ้านักเรียนยังจำสัญลักษณ์ได้นะครับ L ตัวนี้คืออะไรครับนักเรียน ตอบได้ไหมครับ L ก็ยังเป็นขอบล่างถูกต้องไหมครับเป็นขอบล่างของอันธภาคชั้นที่เราสนใจอยู่นะครับ ตัว I เป็นความกว้างนะครับความกว้างของอันธภาคชั้นตัว F ล่ะครับ F เป็นความถี่ของอันธภาคชั้นที่เราสนใจอยู่นะครับแล้วก็ตัว F ใหญ่ F ใหญ่ตัวนี้คือความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้านะครับแล้วในที่นี้ N ครับก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ เอาละครับนักเรียนก็ได้เห็นนะครับทบทวนสูตรไปแล้วครับเรานำมาใช้กันดีกว่าครับเราจะลองนำสูตรในการหาเดไซน์นะครับมาคำนวณค่าต่างๆที่คุณครูต้องการกันนะครับ ในตัวอย่างครับ กำหนดผลการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับของนักเรียนจำนวน 80 คนนะครับก็ปรากฏดังตารางแจกแจงความถี่ในนี้นะครับ นักเรียนก็ลองสังเกตนะครับในอันตภาคชั้นเนี่ยความกว้างทุกชั้นก็ยังเป็น 10 เท่ากันนะครับแต่ว่าตารางนี้ต้องไปหาเพิ่มเติมในส่วนของความถี่สะสมแล้วก็ช่วงตำแหน่งนะครับถ้านักเรียนสังเกตตารางนี้แล้วครับโจทย์ของเราก็คืออยากจะหาเดไซน์ที่3นะครับเดไซน์ที่7แล้วก็เดไซน์ที่9ครับ เรามาเริ่มต้นกันนะครับคุณครูก็จะสร้างตารางความถี่สะสมนะครับเป็นแนวทางให้นักเรียนพิจารณานะครับ ก็ได้ดังนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่าเราก็จะสร้างคอลัมน์ที่3ที่4ตามมานะครับเป็นความถี่สะสมแล้วก็ช่วงตำแหน่งที่สอดคล้องกับความถี่สะสมในช่วงนั้นๆนะครับ เอาละครับพอเราได้ตารางความถี่สะสมแล้วครับเริ่มที่จะหาคำตอบแล้วนะครับ ข้อที่1ครับเราจะหาเดไซน์ที่3ครับอันดับแรกจะต้องรู้ก่อนว่าอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับสูตรของการหาตำแหน่งที่ก็คือ r คูณกับ n แล้วก็ส่วนด้วย10ครับ ตอนนี้ r เป็น3นะครับ n เป็น80นะครับแล้วก็หารด้วย10ครับออกมาเป็น3คูณ80หารด้วย10นะครับผลลัพธ์เป็น24นั่นก็แปลว่าเดไซน์ที่3อยู่ตำแหน่งที่24นั่นเอง เราก็ใช้วิธีการสังเกตในตารางแจกแจงความถี่เมื่อสักครู่นี้นะครับตำแหน่งที่24ครับไปตกอยู่ในอันตภาคชั้นที่เท่าไหร่ครับ ลองสังเกตจากตารางนะครับตัวเลข24ครับในช่องช่วงตำแหน่งครับอยู่ตรงไหน เราพบแล้วนะครับว่าอยู่ในอันตภาคชั้นที่3ครับ เมื่อเราทราบว่าอยู่ในอันตภาคชั้นที่3ครับเราก็จะอ่านค่าที่เราจะต้องนำไปใช้นะครับขอบล่างครับตัว L เป็น 39.5 นะครับขอบล่างหรือขอบเขตล่างนะครับ 39.5 ความกว้างครับ ความกว้างของอันตภาคชั้นนี้ครับเป็น 10 ครับความถี่เป็น 11 นะครับแล้วก็ความถี่สะสมชั้นก่อนหน้าเป็น 14 นั่นเองนะครับเท่านี้เราก็ได้ข้อมูลที่พร้อมสำหรับการคำนวณเดไซน์ที่ 3 แล้ว เราจะหาค่าเดไซน์นะครับจากสูตร dr นะครับเท่ากับ L บวกด้วย I ส่วน F นะครับคูณอยู่กับในวงเล็บ R คูณ N ส่วนด้วย 10 แล้วก็ลบกับ FL นี่ก็แทนค่าลงไปนะครับแทน R เป็น 3 L เป็น 39.5 N เป็น 80 นะครับ I เป็น 10 F เป็น 11 แล้วก็ FL เป็น 14 ครับ แทนลงไปทีละตำแหน่งนะครับเราก็จะได้ว่าเดไซน์ที่ 3 มีค่าเท่ากับ 39.5 ครับบวกด้วย 10 ส่วน 11 นะครับคูณอยู่กับในวงเล็บนะครับ3คูณ80 หารด้วย 10 แล้วก็ลบด้วย 14 นะครับ เมื่อคำนวณออกมานะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 39.5 บวกด้วย 100 ส่วนด้วย 11 ถูกต้องไหมครับคราวนี้เมื่อมีการหารแบบไม่ลงตัวนะครับก็ต้องเกิดเศษขึ้นมาดังนั้นนะครับเดไซน์ที่ 3 เลยได้ออกมาเป็นค่าประมาณนะครับก็จะประมาณ 39.5 บวกด้วย 9.09 ครับนั่นก็คือ 48.59 นั่นเองก็เลยเป็นที่มาของคำตอบนะครับว่าเดไซน์ที่ 3 มีค่าประมาณ 48.59 คะแนน มาดูวิธีทำในข้อที่ 2 นะครับเราจะหาเดไซน์ที่ 7 ครับ นักเรียนลองตอบคุณครูได้ไหมครับว่าเดไซน์ที่ 7 อยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ เก่งมากนะครับถ้านักเรียนสามารถตอบได้ว่าเดไซน์ที่ 7 นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ 56 ครับมาจากไหนนะครับ 56 ก็มาจาก 7 คูณกับ 80 แล้วก็หารด้วย 10 นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตำแหน่งที่ของเดไซน์ที่ 7 เป็น 56 ครับขั้นตอนต่อไปสังเกตในตารางแจกแจงความถี่ครับ 56 อยู่ในอันตภาคชั้นไหนครับถ้าเราพิจารณาจากคอลัมน์ช่วงตำแหน่งนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นหรือยังครับ อยู่ในอันตภาคชั้นที่ 5 นะครับก็คืออันตภาคชั้นนี้ เมื่อเราพบว่าเดไซน์ที่ 7 นะครับอยู่ในอันตภาคชั้นนี้เราก็จะอ่านค่าที่ต้องการ ที่เกี่ยวข้องนะครับนั่นก็คือขอบล่างครับ ขอบเขตล่างเป็น 59.5 นะครับความกว้างก็ยังเป็น 10 อยู่ ความถี่เป็น 18 นะครับความถี่สะสมชั้นก่อนหน้าเป็น 40 นะครับเท่านี้เราก็สามารถนำไปคำนวณในขั้นตอนถัดไปได้แล้วครับ เราจะคำนวณหาค่าเดไซน์ที่ 7 นะครับก็ยังใช้สูตรเดิมนะครับ แล้วเราก็จะแทนค่า r เป็น 7 ครับ l เป็น 59.5 n เป็น 80 นะครับ i เป็น 10 f เป็น 18 แล้วสุดท้าย fl เป็น 40 ครับนักเรียนลองใช้เวลาในช่วงนี้ลองคำนวณดูครับว่าเราได้ผลลัพธ์ตรงกันหรือเปล่า ได้แล้วใช่ไหมครับนักเรียนถ้านักเรียนนำข้อมูลต่างๆที่เราหามาได้จากตารางแจกแจงความถี่เมื่อสักครู่นี้นะครับแทนลงไปในสูตรการหาเดไซน์ที่ r ครับเราก็จะได้คำตอบนะครับออกมาเป็น 68.39 นะครับเป็นค่าประมาณนะครับนักเรียนได้คำตอบตรงกันไหมครับ หรืออาจจะเกิดความ ต่างกันตรงที่การปัดเศษทศนิยมนะครับอันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับในการคำนวณค่าประมาณออกมา ดังนั้นถ้าเราได้คำตอบตรงกันนะครับก็แปลว่าเดไซน์ที่ 7 ก็จะมีค่าประมาณ 68.39 คะแนนนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับไปดูคำถามสุดท้ายนะครับเดไซน์ที่ 9 ครับ นักเรียนว่าเดไซน์ที่ 9 ครับอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ เราได้คำตอบตรงกันไหมครับว่าเดไซน์ที่ 9 นั้นอยู่ตำแหน่งที่ 72 นะครับถ้าได้ตรงกันเราก็ไปหา ดูนะครับว่าในตารางแจกแจงความถี่ 72 อยู่ตรงไหนครับ นักเรียนก็ไปสังเกตนะครับว่า 72 เนี่ยอยู่ในอันตภาคชั้นไหนนะครับในคอลัมน์ช่วงตำแหน่ง นักเรียนก็เห็นแล้วนะครับว่าชัดเจนเลยอยู่ในอันตภาคชั้นที่ 6 นะครับ ซึ่งเราก็สามารถอ่านค่าต่างๆออกมาได้แล้วถูกต้องไหมครับค่าขอบเขตล่างครับเป็น 69.5 นะครับความกว้างยังเป็น 10 อยู่ ความถี่เป็น 14 นะครับแล้วก็ความถี่สะสมชั้นก่อนหน้าเป็น 58 ครับ ถ้าได้ข้อมูลครบแล้วนักเรียนลองคำนวณดูครับว่าเราได้คำตอบตรงกันไหม 5 4 3 2 1 หมดเวลานะครับตอนนี้ครับถ้าเรามาคำนวณจากสูตรนะครับเพื่อที่จะหาเดไซน์ที่ 9 เราก็จะพบว่า เดไซน์ที่ 9 นะครับจะมีค่าเป็น 69.5 บวกด้วย 10 ส่วน 14 นะครับคูณอยู่กับในวงเล็บ9คูณ80 ส่วน 10 ลบด้วย 58นักเรียนตั้งต้นแบบนี้ถูกไหมครับ ถ้าตั้งต้นแบบนี้ถูกแล้วเนี่ยเราก็ลองดูต่อไปครับผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ไล่เรียงลงมานะครับนักเรียนสุดท้ายครับ เราก็จะได้ว่าเดไซน์ที่ 9 ครับมีค่าเท่ากับ 79.5 คะแนนนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนสำหรับการคำนวณหาค่าเดไซน์โดยใช้สูตรนะครับ คราวนี้ครับหลังจากที่เราได้มีการทบทวนความรู้นะครับจากคุณครูแล้วก็จากการที่นักเรียนไปทบทวนนะครับหาความรู้มาด้วยตนเองนะครับคุณครูก็คาดว่านักเรียนน่าจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการหาเดไซน์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบเป็นอันตภาคชั้น ที่ดีพอสมควรแล้วนะครับแต่อยากจะให้นักเรียนครับนำความรู้ในส่วนนั้นครับไปใช้ในการอภิปรายกับเพื่อนๆเพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดกันนะครับในกิจกรรมกลุ่มครับ คุณครูอยากให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับ3หรือ4คนก็ได้ครับร่วมกันกับเพื่อนในกลุ่มสรุปแล้วก็สังเคราะห์ขั้นตอนในการหาเดไซน์ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบเป็นอันตภาคชั้นนะครับ ในรูปแบบของแผนผังการดำเนินงานหรือนักเรียนอาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับข้อจำกัดหรือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในการคำนวณหาค่าเดไซน์นะครับจากนั้นครับให้สลับผลงานกับกลุ่มเพื่อนนะครับให้เพื่อนต่างกลุ่มช่วยกันตรวจสอบแล้วก็แก้ไขให้ผลงานของนักเรียนมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ หลังจากกิจกรรมนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาสรุปความรู้เกี่ยวกับเดไซน์กันอีกครั้งหนึ่ง เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนผลงานของนักเรียนนะครับก็มีหลากหลายนะครับหลากหลายวิธีการหลากหลายแนวคิดในการหาเดไซน์นะครับแต่มีกลุ่มหนึ่งบอกว่า ต้องระวังนะครับระวังในการปัดเศษทศนิยมตรงนี้ก็เป็นข้อควรระวังหนึ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับ เรามาสรุปความรู้กันครับวันนี้ครับเราได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับขั้นตอนในการหาเดไซน์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบเป็นอันธภาคชั้นใช่ไหมครับเราก็จะมีขั้นตอนไม่มากครับขั้นตอนที่เรานำมาใช้ครับขั้นตอนแรกนั่นก็คือการสร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมของแต่ละอันธภาคชั้นออกมาก่อนนะครับจากนั้นครับก็นำเข้าสู่ขั้นที่2ครับเราก็ไปหาตำแหน่งที่ของเดไซน์ซึ่งมีความต่างจากข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับตำแหน่งที่ในที่นี้เราใช้สูตรเป็น r คูณกับ n ส่วนด้วย10นะครับสำหรับข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบเป็นอันธภาคชั้นแล้วแต่ถ้าไม่เป็นอันธภาคชั้นหรือไม่ได้แจกแจงความถี่มาเราจะใช้สูตรเป็น r คูณกับ n บวก1จากนั้นถึงส่วนด้วย10นะครับตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจแยกประเด็นให้ชัดเจน มาสู่ขั้นตอนที่3ครับเราก็จะคำนวณหาค่าเดไซน์ครับสูตรของเราก็เลียนแบบจากควอไทล์เดิมมาได้นะครับ สูตรในการหาเดไซน์ก็คือ dr นะครับเท่ากับ L บวกด้วย I ส่วน F นะครับคูณอยู่กับในวงเล็บ R คูณกับ N นะครับส่วนด้วย10แล้วก็ลบด้วย FL นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสูตรที่เราคุ้นเคยแล้วก็ ปรับแนวคิดมาจากควอไทล์นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการคำนวณการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลโดยใช้เดไซน์นะครับ ในวันนี้ครับนักเรียนก็น่าจะมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับรวมทั้งได้เทคนิคต่างๆจากการอภิปรายร่วมกับเพื่อนในกลุ่มนะครับคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนครับนำความรู้ตัวนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนตนเองนะทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบบ่อยๆนะครับหรืออาจจะเป็นประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงครับนำการวัดตำแหน่งที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเดไซน์ไปใช้จัดกระทำข้อมูลนะครับนำไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับในการเรียนรู้วันนี้ถ้าเราเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทศนิยมเรื่องของการคำนวณนะครับก็อยากให้นักเรียนมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะครับคุณครูเชื่อว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆจนมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเรียนคณิตศาสตร์ได้ สำหรับวันนี้ครับการหาตำแหน่งที่และค่าของเดไซน์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบเป็นอันธภาคชั้นนะครับคุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ